เฮ้ยมันมาทันว่ามันต้องวิ่งแล้วแหละ เออ นี่แหละจะได้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะหนู อย่าตื่นสายอย่าโขกคิ้วนาน เดี๋ยวเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันหนึ่งสองสาม
แล้วมึงไม่ถือกระเป๋ามึงล่ะ แล้วมึงจะถือกล้องทำไม
ก็มันให้กูถือกล้องอ่ะ
โอ้ ถึงแล้วนองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรนะทีมงานเราดีกว่าด้านในเนาะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันวันแรกเลย
วันนี้มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวตอนบ่ายกลับกรุงเทพเลย
เออ
คือเปิดคลิปอะข้าไม่ว่านะ คือเปิดกันไปแล้วเปิดไปเลยแต่ข้าชอบโปรแกรมต่อไปก็คือเราจะไปกินส้มตำไปกินส้มตำกินส้มตำ
กินส้มตำ
เกียอยู่บนเครื่องนะคะมาถึงแอบกินชานมไข่มุกแล้วปากอยู่เลย
อ้าว อุ้ยอุ้ยแรง
จริงเหรอ
โป๊ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไร่ไอรุณแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเกิดมันเกิดบางอย่างขึ้นในรถ เราเล่นเกมกันแล้วก็ มีคนแพ้ก็ต้องลบคิ้ว ใครอ่ะ อันนี้ใครเอ่ย
กูมาเอาที่เขียนคิ้ว
คิ้วหาย หลังจากที่เราให้พี่ๆเขาไปเขียนคิ้วก็เราจะมาแนะนำ
บ้านไร่ไออรุณ
เออ
เขาเป็นรีสอร์ทที่มีฟาร์มสเตย์แล้วก็มีเป็นคาเฟ่ด้วย
อำเภอกะเปอร์ครับ จังหวัดระนอง
อันนี้เจ้าบ้านที่พาทัวร์ระนอง
อ่า ไหนดูเมนูหน่อยสิ
อุ้ยไข่ปิรันย่าคืออะไรอะคะอ๋อเป็นค็อกเทล
ค็อกเทลม็อกเทลค่ะ
ที่นี่มีอะไรบ้างคะที่แบบว่าเป็น signature เลยและอยากให้ทุกคนมา
ส่วนมากลูกค้าจะมาดูแปลงผักมาดูเล้าไก่ค่ะ แล้วก็จะมีสวนน้ำตกตรงนี้นะคะไปถ่ายรูปเล่นได้
เมื่อกี้คือได้แอบได้ยินมาคือมีที่พักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าต้องมีแขกเข้ามาพัก แบบเขาเรียกว่าอะไรเยอะมากพอสมควรและที่สำคัญคือบรรยากาศมันดีหนูก็เลยอยากมาด้วย แต่เข้าไปดูคนนอนข้างในที่พักได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้
พูดเล่นค่ะ
โซนบ้านหินด้านในลูกค้า
มีโซนบ้านหินด้วยเหรอคะ อันนี้คือให้ปาหินเล่นเหรอคะด้านใน
เข้าไปถ่าย
อ๋อเข้าไปถ่ายรูป โอเค
เขาจะทำ mission ในการถ่ายรูปยุ่งย่านในวันนี้
ถอดรองเท้าก่อนลุก
ไปจ้ะ
ลุกลุกระวังระวังระวังอ่าพี่เกสหันหน้า เออ
ตอนนี้ฉันเหมือนจะจูงคุณย่ามาเที่ยวด้วยนะคะ เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
เราอยู่กันที่ภูเขาย่าแหละ
ภูเขาย่าของจังหวัดระนองนี่เลยด้านหลังเออ
คือภูเขาย่าเป็นหนึ่งในสถานที่แลนด์มาร์คของระนอง เขาเป็นชื่อคำขวัญของจังหวัดระนองด้วย
ความขวัญของจังหวัดระนองค่ะ ที่นี่คืออะไรคะ
คอคอดกะ ภูเขาย่ากาอยู่หวานทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนอง
อ๋อ
อ่าเมืองระนองเนี่ยเป็นเมืองแร่
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยมันจะมีแร่อยู่แล้วก็มีคนเนี่ยมาขุดแร่แล้วก็ดินตรงเนี้ยก็คือเป็นดินที่มันขุดแล้วก็มากองกองกองถมถมกันเป็นกลายเป็นภูเขา
อ๋อ ทำไมที่นี่คือ อากาศเหมือนแบ่งโซนกันเลยนะคะ
ใช่
ดูด้านนี้ ด้านนี้คือท้องฟ้าแจ่มใสมาก ด้านนี้ก็คือฟ้าครึ้มฝน
ข้ากำลังเครียดอยู่ เอ็งว่ามื้อเย็นเขาจะพาไปกินอะไรวะ
ฉันเดานะซูชิไข่หวาน มันเป็นของดีที่ระนอง
ผัดกุ้ง
ไม่ไม่เพราะมันฟรีพี่บอยเลี้ยงเออนี่คนนี้คนนี้เลี้ยง
ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
เดี๋ยวเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันหนึ่งสองสามนางเริ่มแล้วนางเริ่มแล้ว
ไปเร็วหวาน
เออนางเริ่มแล้วตอนนี้กำลังจัดคอมโพสถ่ายรูปเพื่อทำ thumbnail
หนึ่งสองสาม
ไม่ใครช่วยมาเลยเหรอ ถ่ายวิดีโอด้วย
ตอนนี้ฝนตกหนักมากระนองเขาพูดได้ว่าฝนแปดแดดสี่
ตอนนี้สอง
ใช่ตอนนี้จะเจอฝนสิบสองเวลาแล้วสิบสามเวลาละนาทีตอนนี้รู้
เป็นไฮไลท์ของจังหวัดระนองเลยถ้าไม่มาที่นี่เนี่ยถือว่าไม่ถึงระนอง
เพ
ราะว่านี่คือต้นตระกูลณระนองรุ่นที่ห้าที่ยังคงมีชีวิตอยู่
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้รุ่นที่หกแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เรามาถึงตรงที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนของระนองนะคะอันนี้โอ้ยเขามานั่งนอนกันเลยอู้ได้กลิ่นแบบได้กลิ่นความร้อนเลยอ่ะเฮ้ยร้อนโอ้ยโอ้ยเออจริงร้อนร้อนร้อน
แล้วก็มายืดเส้นยืด
โอ้อุ้ยนี่อันนี้เขามีควันออกมาเลยอ่ะเธอ
นี่ร้อนมาก
อันนี้คือร้อนมากเลยเหรออ๋ออันนี้หกสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ
มีบ่อพ่อบ่อแม่บ่อลูก
อันนี้คือบ่อพ่อเอามือแตะได้ปะนี่เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ระนอง
เราอยู่ที่โรงแรม Blue Monkey Hotel นะทุกคนจะบอกว่าโรงแรมนี้แบบมีความมินิมอลมินิใจ
ฝนมันตกตลอด
เออฝนมันตกอ่ะแล้วมันมีหมอกอยู่ข้างหลังพี่บอยก็คือเจ้าของโรงแรมที่นี่นะคะ Blue Monkey นะคะ
จุดเริ่มต้นของ Blue Monkey เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาจากภูเก็ตนะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่พี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาทำอยู่ที่ภูเก็ตเราก็ไปซื้อแฟรนไชส์มาแล้วก็มาสร้างที่ระนองครับ
เดี๋ยวพี่บอยพาหนูเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมว่า
ได้เลย
ห้องแต่ละห้องของ Blue Monkey เนี่ยมียังไงบ้าง
ได้เลย
ไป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 อ๋อนี่นี่นี่เขามีตู้เย็นให้ทุกทุกชั้นเลยนะใช่ไหมพี่บอย
Blue Monkey เนี่ยในห้องก็คือจะไม่มีตู้เย็นเนาะเราจะมีตู้เย็นส่วนกลางก็คือสามารถที่จะมามาเอาน้ำน้ำดื่มจาก
ดื่มน้ำอมฤตได้ที่นี่
ได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ เลิศมาก เดี๋ยวนะ อุ้ยมีบันไดด้วย ฉันชอบปีนป่ายไง
ห้องข้าก็มี
อ้าวเหรอ ห้องก็จะเป็นแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย
มังกี้เนี่ยจะมีที่แช่น้ำแร่อีกที่หนึ่งด้วย ชื่อว่าทาริน ทาริน Hot Spring เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามาพักบูมังกี้เนี่ยก็สามารถไปแช่น้ำแร่ที่ hot spring ทาริน
ไกลไหมคะ ไกลจากโรงแรมไหม
ก็ประมาณสักเจ็ดแปดกิโลแต่มันก็เดินทางแป๊บเดียว
เดินทางแป๊บเดียวอุ้ยนี่นี่เขามีน้ำสระข้างล่างด้วย
ใช่
ตอบโจทย์นะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมพี่บอย
ราคาไม่แพงครับ
ราคาไม่แพง
เห็นตึกขาวๆข้างๆไหมมันจะมีกู๊ดคาเฟ่ด้วยอยู่ข้าง
อ๋อเขามีคาเฟ่
เหมือน community เขาอะครบอยู่ที่เดียว เมื่อคืนตอนเย็นอะเราไปนั่งเล่นบอร์ดเกมกันที่ห้อง
เราไปเล่นกันที่ห้องนู้น
ตรงสนามหญ้าตรงเนี้ยก็จะมีพี่ๆที่เขามาพักที่เนี่ยมา hang out ก็คือเราก็สามารถที่แบบซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรเงี้ยมานั่ง hang out กันได้ เหมือนมาที่บูมังกี้ที่เดียวอะเราคือกิจกรรมมันครบหมดเลย
เอาอันนี้เอาเอาเจ้าของโรงแรมมังกี้ลงมาลงมามังกี้เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันเพราะว่าเรานอนเต็มอิ่มแล้ว
โอเค
ใช่ เดี๋ยวหมูสองตัวขอไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้งก่อน
เออเอาดอก
โอเค ไปไปว่ายน้ำกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนางเงือกที่บูมังกี้เป็น
I wanna be where you are I wanna see
Wanna see how dancing
จะมาดูนางเงือกตอนเป็นๆหัวแดงๆ นี่นางเงือกของเราวันนี้
นางเงือกมึงก็มานั่งตรงนี้
เมื่อคืนอะไรเข้าฝันให้ใส่ชุดเนี้ย
ฉันเป็นนางเงือก
อ๋อตีนโผล่ได้ด้วย
จะแปลงร่างละเป็นมนุษย์ ลมโดดไปแล้วราชาไททัน ก็สังเกตได้นะคะ ใครอยากพักผ่อนราคาไม่แพงนะ
ใครที่คิดว่าการ์ตูนหรือไอวี่จะมาปิดคลิปไม่จริง เพราะว่านางนอนอยู่ตรงนู้นค่ะ เพราะว่าห้องนอนสบายมาก
โอเค ปิดคลิปอย่าลืมติดตามยุ่งย่านกันด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย